พี่ทิพย์คะ คุณแม่น้อยจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะคะ พี่ทิพย์
ยังไม่มา จนกว่าเราจะคุยกันให้รู้เรื่อง
หลอกกันชัดๆ
ใช่ หลอกกันชัดๆแต่ไม่ได้หลอกเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง
คุณต้องการอะไรจากหนูคะ
ห้ามมั่นกับคุณอินทร์
นี่ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า นี่มันคือการออกคำสั่งชัดๆแล้วมันก็คือเรื่องส่วนตัวของหนู
ก็ตามใจ ถ้าเธอไม่อยากไปตามหาท่านที่ฝั่งโน้น
นี่จะหลอกกันอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ได้หลอก แต่ถ้าเกิดว่าเธอยังมั่นกับคุณอินทร์เราก็จะไม่ข้ามไปฝั่งโน้นด้วยกัน
ตกลงค่ะ
ยังมีอีกเรื่อง
อะไรอีกคะ
ห้ามไปไล่ฝั่งคำ
นี่คุณ
ก็ถ้าไม่ตกลงข้อตกลงก็ยกเลิก
โกงเอาเปรียบกันชัดๆ
เธอคิดว่าการไปตามหาคนที่ฝั่งโน้นมันง่ายนักหรือไงฮะ เธอรู้จักใครสักคนที่ฝั่งโน้นเหรอ
แล้วคุณรู้จักใครสักคนที่ฝั่งนู้นเหรอคะ
เอาเป็นว่า ฉันสามารถตามหาท่านของเธอได้ก็แล้วกัน
ค่ะ
1. ห้ามมั่น 2. ห้ามไปไล่ฝั่งคำ
หนูขอบ้างค่ะ อนุญาตให้คุณแม่น้อยมาเยี่ยมหนู
ตกลง
ไอ้บ้านั้นมันเป็นเพื่อนเจ้าล่านี่ ตามมันไปเว้ย ระวังตัวด้วยนะ
หนูขวัญแก้วลูก
แม่คิดถึงหนูมากเลยลูก
อุ๊ย นี่หนูเป็นแผล หนูไปโดนอะไรมาลูกฮะ
หกล้มค่ะ
หกล้มเหรอครับ แผลที่แขนแบบนี้เนี่ยเหมือนโดนยิงมามากกว่า
พี่มโน
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
เชิญไปทานอาหารว่างกันก่อนดีกว่าค่ะ
หนูไม่เป็นอะไรจริงๆนะลูกหนูขวัญแก้วฮะ
ไม่เป็นอะไรค่ะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
คุณศูนย์คะ อาขอให้ขวัญแก้วเนี่ยพาอาไปที่ห้องพักก่อนนะคะ
ครับ
ทิพย์ พาพี่ไปนะครับ
งั้นผมขออนุญาตพาน้องนาฏเดินชมบ้านนะครับ
ค่ะ
ไปครับ
BUGABOOINTER